ครับ สวัสดีครับ อันนี้เราได้เข้ามาอยู่ลานในแล้วนะครับ เข้ามาก็ กว่าจะได้ลงก็นู่นค่ำนู่นแหละครับผม ตอนค่ำนู่นแหละ คือตอนนี้เขาก็ ถอย แล้วก็เอาแม่มาร่อนทราย ถอยเอาแม่มาร่อนทรายครับ เขาก็ลากลูกเรามาเก็บไว้งี้แหละ เอามาแล้วก็เอาตัวแม่มาร่อนทราย ช่วยเปิดตาชั่งให้มันเร็วหน่อยครับ ถอยต่อ คือว่า คนไหนอยากเร็วก็ไปดัมเองได้เลย อ้อยรถตัด เขาจะมีช่องทำช่องให้ดัม รถไถลากลูกมาแล้ว ถ้าเอาลูกมา เนี่ยถ้าแม่เสมอลูกมันก็ถอยง่ายนะ แต่ลูกเล็กกว่าแม่นี่ถอยยากหน่อยต้องลงจากรถ2 รอบ 3 รอบ ส่วนคันนู้นเขาจะดัมเองหรือเปล่าอ๋อไม่ครับ รอขึ้นดัม ถอยขึ้นน้ำทีละสี่ครับ ทีละสี่ มันก็เร็วแต่มันมาช้าตรงที่ดำนี่แหละดำร่อนทรายนี่แหละ แต่ถ้าฝั่งนู้นดำเร็ว ดำร่อนทรายก็ตัน ไม่มีที่จอดลูกพ่วง เนี่ยมันยกไม่ได้ขนาดมันต้องลงจากรถไม่ต่ำกว่า2 หรือ 3 รอบ ลงมาแล้วก็ยกใหม่ครับ ตั้งฉากใหม่ ปั๊บ แล้วก็ดูว่าตรงหรือยัง ปั๊บ ยกให้สูงอีกนิดหนึ่งอ่ะพอดีอ่ะลูกพี่อ่ะ แล้วก็ ขึ้นไปถอย ถ้าแขนเขาไม่ตกนี่ เขาถอยต่อได้เลยถอยเสียบได้เลย ตึ้ม จบครับ ซื้อสปริงมาเพิ่มแขนไม่ตกนี่จบเลย ถอยทีเดียวตึ้งลากออกไปได้สบายๆ โอ้ ได้ยินเสียงป๊อก กากบาทว่าลูกพี่ ไอ้ โอ้ ลูกพี่ไม่ใช่ เฟืองลูกพี่แตกหมดแล้วบอก อย่างนั้นก็กระทะ ข้างในแตก นั่นกระทะแตกครับ ถ้ากากบาทไอกากบาทเฟืองคงไม่ใช่ เลี้ยวได้ยินแต่ปังปังปัง คือถ้าหางสั้นๆเนี่ยดำเองได้ดำเองดีกว่า แต่เขาไม่กล้าดำกระบะเขาต่ำ ถ้ากระบะสูงๆอ่ะดำได้เลย ขึ้นทีละ4ดำครับ เนี่ยขึ้นดำร่อนทรายเนี่ย ทำนี่ถอยแม่ลูกนี่โอ้ ถ้าแบบ ลูกแบบ ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เนี่ยก็ถอยแบบ ก็ถอยก็ต้องช่วยดูช่วยโบกกันนะครับ ขนาดแต่ถอยตัวแม่ก็ยังเบียดมาแต่ขวาเลย
หลังงูแล้วเด้
นี่คันนี้ ถ้าแบบลูกเสมอแม่นะยังไงก็ง่ายครับ ถอยครั้งเดียวได้เลย นี่แขนก็ไม่ตกอีกคันนี้ ตึ้ม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม